ตอนที่ สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด พากลับ ห้าวเอ๋อวิ่งไปข้างหน้าตอนกำลังจะกระโดดพลันนึกได้ว่าตนเองเนื้อตัวสกปรกจึงหยุดฝีเท้าอย่างกระทันหันเฟิ่งจิ่วก้มลงจะกอดเขาใครเล่าจะรู้ว่าเขากลับถอยหลังนางอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเป็นอะไรไปไม่พบแม่หลายวันไม่อยากให้แม่กอดหรือห้าวเอ๋อหน้าแดงเล็กน้อยท่านแม่ห้าวเอ๋อสกปรก ตอนพวกเขาปรากฏตัวเว่ยเฟิงและกูโม่สองคนซึ่งอยู่ในที่ลับได้รับคำสั่งพาขอทานเด็กที่หมดสติพอถูกตัดเส้นเอ็นตรงมือไปจากที่นี่แล้วในลานบ้านที่กว้างใหญ่มีเพียงพวกเฟิ่งจิวรวมถึงเด็กหญิงที่วิ่งเหยาะๆออกมาจากข้างใน แล้วมองพวกนางอย่างอึ้งงันคนเหล่านั้นงดงามนักเสื้อผ้าที่สวมก็งดงามเช่นกันแต่เหตุใดขอทานเด็กถึงเรียกสตรีชุดแดงคนนั้นว่าท่านแม่เล่าเฟิงจิวยิ้มแล้วนั่งยองลงดึงห้าวเอ๋อมาอยู่ตรงหน้าไม่เป็นไรกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ใช้ได้แล้วแต่ท่านแม่ยังไม่ถึงสิบวันเลยเขาอยากกลับบ้านเช่นกันอยากพบท่านแม่ด้วยแต่ท่านแม่บอกว่าต้องอยู่ข้างนอกสิบวัน หลายวันนี้ห้าวเอ๋อเก่งมากไม่ต้องรอสิบวันแล้วแม่ตั้งใจมาพาห้าวเอ๋อไปกินข้าวนางลูบศีรษะเขายิ้มมองพางเด็กหญิงที่อยู่ข้างหลังหากเจ้ายินดีพาเด็กหญิงคนนั้นกลับบ้านด้วยก็ได้ ตอนนี้เด็กหญิงคนนั้นเดินมาข้างหน้าอย่างระมัดระวังยื่นมือไปดึงเสื้อขาดขาดบนตัวห้าวเอ๋อขอทานน้อยเหตุใดเจ้าเรียกนางว่าท่านแม่เจ้าไปกับพวกนางหรือเช่นนั้นข้าจะทำอย่างไร นางคือแม่ข้าห้าวเอ๋อกล่าวคิดแล้วก็กล่าวอีก เจ้าตามข้ามาเถอะอืออืออือเด็กหญิงตอบรับอย่างดีใจจากนั้นมองหญิงงามชุดแดงที่กำลังมองนางพร้อมรอยยิ้มถามเสียงเบาว่าเจ้าจะหนีแม่ได้อย่างไรเฟิ่งจิ๋วยิ้มแล้วลุกขึ้นยืนจูงมือห้าวเอ๋อไปเถอะ นางพาเขาเดินไปข้างนอกพลางกล่าวกับพวกเขาว่า นี่คือพี่สาวร่วมสาบานของแม่หวันเยี่ยนเช่นหวาเจ้าเรียกนางว่าน้าวาก็ได้ นาวาห้าวเอ๋อเรียกก่อนจะมองนางเด็กดีหวันเยี่ยนเช่นหวายิ้มรับจากนั้นก็พูดกับเด็กหญิงคนนั้นเจ้าตามมาด้วยกันเถอะดังนั้นพวกนางจึงพาเด็กสองคนมุ่งหน้าสู่ร้านอาหาร ทางฝั่งร้านอาหารในตอนนี้ได้ปิดให้บริการเพื่อรับรองแขกสำคัญพวกเสี่ยวเอ้อข้างในร้านอาหารกำลังยุ่งเดินซวงกับฉินซินรออยู่ข้างหลังเมื่อเห็นพวกเฟิ่งเจียวและหวันเยี่ยนเช่นหวาพาเฮาเอ๋อกับเด็กหญิงคนหนึ่งออกมา พวกนางก็ก้าวออกไปต้อนรับนายหญิงเลิงซวงเจ้าไปร้านตัดเสื้อซื้อชุดให้เด็กหญิงคนนั้นสักลายชุดเถอะฉินซินให้เสี่ยวเอ้อเตรียมน้ำอาบให้พวกเขาด้วยเฟิงเจียวสั่งจากนั้นก็พาเด็กสองคนมาถึงอย่างห้องส่วนตัวของร้านอาหารเจ้าค่ะพวกนางตอบรับด้วยหมุนกายจากไปหลงจูพาเด็กสองคนไปอาบน้ำด้วยตนเองส่วนพวกเฟิงจิวกับวันเยี่ยนเช่นหวานั่งลงในห้องส่วนตัวฝ่ายวันเยี่ยนเช่นหวารินสุราเจ้าเชเด็กหญิงคนนั้นอยู่ข้างกายเฮ้าเออหรืออืมท่าทางนางไม่เลวเลยแต่ต้องสอนอะไรให้นางหน่อยถึงจะใช้ได้ เฟิงจิวกล่าวนางยกจอกสุราขึ้นจิบคำหนึ่งไม่นานนักกวนซิลินก็เดินเข้ามาจากข้างนอก เอ๋พวกเจ้ากลับมาแล้วหรือมาคู่ข้าออกไปซื้อของกลับมานิดหน่อยมามาชิมเนื้อซีอิ๊วที่ข้านำกลับมาหน่อยกวนซิลินกล่าวพลางแบ่งให้พวกนางส่วนหนึ่งพร้อมกันนั้นมองไปรอบๆถามขึ้นว่าเอาเออเราพากลับมาแล้วใช่หรือไม่ไปอาบน้ำเฟิงจิวตอบรินสุราให้เขาด้วยท่านพี่อีกสองสามวันพวกเราต้องเตรียมไปเขาสูงสุดแล้ว ตอนที่ สามพันสามร้อยหกสิบสอง เซียวอู อืม ข้าจะไปเตรียมการไว้ล่วงหน้ากวนศิลินพยักหน้าตอนนี้ข่าวนี้แพร่ออกไปแล้ว คนจาก ทั่วทิศทางน่าไปชมการต่อสู้ของเสวียนหยวนโม่เจ๋อกับประมุขเทียมฟ้าที่เขาสูงสุด แม้บอกว่าโม่เจ๋อในตอนนี้อยู่ในระดับราชันเทพแล้ว แต่พวกเราไม่อาจรู้ได้ว่าประมุขเทียมฟ้ามีอุบายอะไรหรือไม่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องระวังไว้ก่อน ข้ารู้เฟิ่งจิ๋วตอบ ยกจอกสุราขึ้นจิบอีกคำหนึ่ง หลานด้านหลังเลิงซวงมอบเสื้อผ้าที่ซื้อมาใหม่ให้เด็กหญิงสวม จากนั้นกล่าวกับนางไปเถอะพอพูดจบก็สาวเท้าเดินออกไป ข้างนอกห้าวเอ๋อที่อาบน้ำเปลี่ยนสวมชุดสะอาดแล้วยืนรออยู่ที่หน้าประตู เมื่อเห็นประตูห้องเปิดออกเลยหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กเดินออกมา เขาก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วเรียกเสียงหนึ่ง ท่านอาซวง พวกมารดาเจ้ารออยู่ข้างหน้าพวกเราไปเถอะ เลิงซวงกล่าวจากนั้นจูงมือเขาเดินไปข้างหน้า เด็กหญิงที่อยู่ข้างหลังชอบชุดกระโปรงชุดใหม่จนจับไม่ยอมหยุด เสื้อผ้าสะอาดสวยงามเช่นนี้นางเพิ่งเคยสวมเป็นครั้งแรก ชอบใจเป็นอย่างยิ่ง ตอนได้ยินเสียงนางเงยหน้ามองเห็นเพียงสตรีในชุดสีดำคนหนึ่งจูงเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกับนางอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนั้นไม่ได้หันมานางจึงไม่เห็นหน้าของเขา แต่นางคิดแล้วกลับตามหลังพวกเขาเดินไปข้างหน้า ดวงตาคู่หนึ่งมองไปมาอยู่ตลอดเวลา มองเงาร่างเล็กด้วยความอยากรู้และประหลาดใจ คาดเดาฐานะของเขาท่านแม่ ท่านน้า ท่านนาวา ฮาวเอ๋อตามเหลิงซวงเข้ามาก่อนจะวิ่งเหยาะๆไปถึงข้างกายเฟิงจิว พร้อมกับเรียกพวกเขาสามคนครั้งหนึ่ง เฟิงจิวยื่นมือไปอุ้มเขาขึ้นมาอาบน้ำสะอาดแล้วรอเรานัก นางอุ้มเขาขึ้นมานั่งบนเก้าอี้อีกด้าน แม่สั่งอาหารเยอะมาก เจ้าดูแล้วกันว่าอยากกินอะไร ขอบคุณท่านแม่ ห้าวเอ๋อกล่าวหยิบตะเกียบคีบอาหารกิน เฟิงจิวมองเด็กที่อยู่ข้างๆคนนั้น นางยิ้มถามว่าเจ้าชื่ออะไร ข้า ข้าไม่มีชื่อ เด็กหญิงก้มหน้าตอบไม่ได้ยินดังนั้นเฟิงจิวคิดเล็กน้อย ข้าหาครอบครัวรับเลี้ยงเจ้าได้ ให้เจ้าเติบใหญ่อย่างสุขสบาย และเจ้าอยู่เป็นสาวใช้ของบุตรชายข้าก็ได้เช่นกัน สองทางเลือก เจ้าอยากเลือกทางไหน เด็กหญิงฟังจบแล้วอึ้งงันมองห้าวเอ๋อที่กำลังกินอาหารถามว่า เขาเป็นขอทานไม่ใช่หรือเหตุใดไม่เหมือนแล้ว มีแต่เสียงที่เหมือนเท่านั้น เขาไม่ใช่ขอทาน เขาเป็นลูกข้า เฟิ่งจิวเอ่ย สายตาทอดมองเด็กหญิง เป็นสาวใช้ต้องทำอะไรเล่นสนุกกับเขาใช่หรือไม่ นางถามยังไม่เข้าใจ เป็นสาวใช้ต้องทำอะไรวันหน้าย่อมมีคนบอกเจ้า ตอนนี้เจ้าเพียงต้องบอกข้าว่าเจ้าเลือกทางไหน ข้า ข้าอยู่กับเขา เด็กหญิงมองเฮ้าเอ๋อ เฟิงจิวเอ่ยทันทีที่ได้ยินดังนั้น หากเจ้าอยู่ต่อ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปต้องเรียกเขาว่านายท่าน ชีวิตของเจ้าไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไป เจ้ายังยินดีอยู่ต่ออีกหรือไม่ ยินดีเด็กหญิงพยักหน้าคราวนี้เฟิงจิวกล่าวว่าเอาละ นับตั้งแต่นี้เจ้าเชื่อว่าเซียวอู สิ้นเสียงนั้นนางมองเหลิงซวงครั้งหนึ่ง เหลิงซวงเดินเข้ามาจากนั้นพูดกับเด็กหญิงว่าเจ้าตามข้ามา เด็กหญิงมองเฮ่าเอ๋อเห็นเขาไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไร อีกทั้งไม่ได้มองนางเช่นกัน นางย่อมก้มหน้าลงอย่างอดไม่ได้ และตามเหลิงซวงเดินลงไปชั้นล่าง เจ้าตั้งชื่อให้นางลวกๆเกินไป หวันเยียนเชนหวาพูดอย่างไม่เห็นด้วย